ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันจันทร์นะครับ ทำงานแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ เมื่อวานหยุดพักผ่อนครับ1วันไม่ได้ไป เข้าสู่โหมดทำงานปกติแล้ว เช่นเคยครับรถติดเหมือนเดิม วันแรกสัปดาห์แรกแห่งการทำงานวันจันทร์วันนี้ ไม่ทำก็ไม่มีกินครับต้องทำครับ โอเคครับเดินทางไปทำงานกันครับวันนี้ กับบรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่ยังไม่ตกครับ มืดมาเฉยๆ ครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับ ครับสวัสดีครับ